เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาว KONKANOK เกื้อสัง ดิฉันมาแสดงทัศนะในประเด็น ท่านคิดว่าการเมืองที่ดีสำหรับทุกเพศทุกวัยเป็นอย่างไร และประเทศไทยควรทำอย่างไรเพื่อให้การเมืองที่ดีเช่นว่านั้นเกิดขึ้นจริง ท่านผู้ฟังคะ ในสังคมที่เด็กหลายคนถูกลดทอนด้วยการปิดกั้น ผู้ใหญ่หลายท่านถูกมองข้ามเพราะช่วงวัย เพื่อนต่างเพศถูกขีดแบ่งด้วยความไม่เข้าใจ กฎหมายถูกนำมาใช้คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเพื่อให้เกิดความเสมอภาคจากการถูกผลักไส ซึ่งนี่ก็ไม่ได้ต่างไปจากการเขียนเสือให้วัวกลัวเลยค่ะ ในทัศนะของดิฉัน กฎหมายควบคุมได้เพียงการกระทำ และกฎหมายก็แก้ไขไปในทางที่ไม่ควรได้เช่นกัน กฎหมายจึงไม่ใช่วิธีการสร้างความเสมอภาคอย่างแท้จริง ทุกท่านคะ การเมืองที่ดีสำหรับทุกเพศทุกวัยในทัศนะของดิฉัน คือการเมืองที่มีความยุติธรรมในจิตสำนึก ยุติทุกความแตกแยกจากความหลากหลายด้วยการเข้าใจธรรมชาติอย่างเป็นธรรม สำหรับดิฉัน ความยุติธรรมมิใช่ความเท่าเทียม และความเท่าเทียมก็ไม่เคยมีอยู่จริงในโลกใบนี้ เราเกิดมาจากต่างครอบครัว หลากหลายวิถีการเติบโต เป็นปกติที่เราจะมีอัตราความเป็นตัวตน ต่อให้กฎหมายใดจะศักดิ์สิทธิ์ ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความแตกแยกได้เท่ากับคุณธรรมความเป็นมนุษย์ ทุกท่านคะ ดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าไม่มีผู้ใหญ่ท่านไหน อยากผลักไสความคิดของเด็ก ท่านเพียงต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะด้วยความนอบน้อมสุภาพ และดิฉันในฐานะเด็ก ก็พร้อมจะรับรู้ ทุกประสบการณ์ของผู้ใหญ่ด้วยความเมตตา หรือแม้แต่เพศทางเลือก ก็ไม่ได้ต้องการพรวิเศษจากฟ้าที่ล้ำหน้าไปกว่าใคร พวกเขาเพียงต้องการความเข้าใจ มีตัวตน มีจุดยืนเฉกเช่นทุกคนตามหลักกฎหมาย ทุกท่านคะ ดิฉันไม่ได้ต้องการเข้าใจเพื่อนมนุษย์ในทุกด้าน แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนต้องมี คือการเป็นผู้มีอุเบกขา ไม่ใช่การวางเฉย แต่คือการวางตนเป็นกลาง ไม่เอนเอียงสุดโต่งฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หาจุดร่วมจากความหลากหลาย ด้วยความรัก ความเข้าใจ เคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าหากเรามีคุณธรรมในความเป็นมนุษย์ที่งดงามด้วยความเข้าใจในความหลากหลาย ก็คงมีความหนักแน่นเพียงพอ ที่จะถ่วงดุลตาชั่งตุลาการนี้ให้เที่ยงตรง ทุกความหลากหลาย ล้อมรวมกลายเป็นหนึ่ง นำพายานพาหนะที่ชื่อว่าประเทศไทย ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง บนพื้นฐานความรัก เคารพในคุณค่าและตัวตนความเป็นคนอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ